นี่เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เที่ยว ในโฮจิมินห์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เดินทางกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันเนาะ ตอนนี้เรามากินร้านนาฮังนะครับ No เรามากินอาหารเวียดนามกันนะครับ ร้านบรรยากาศดี นี่คือบรรยากาศภายในร้าน อาหารก็ราคากลางๆนะครับ แต่ว่าร้านแบบดูไฮโซ เราสั่งเป็นโปรโมชั่นเซ็ตนะครับ นี่ combo 290,000 เอ้ย 240,000 มีอันนี้หมดเลยชุดหนึ่งนะครับ ส่วนของพี่ออมเดี๋ยวน่าจะสั่งอย่างอื่น
เอาไหม เรากินคืนนี้คุ้มนะ
เอาอะไร ทำไมเขาทำแบบนี้กันหมดเลยอ่ะ หน้าตาเหมือนเดียวกันหมดเลย อาหารเวียดนามมาแล้วนะครับ ไอตัวนี้เป็นอะไรนะ spring roll อันนี้ spring roll เหรอ เป็นแบบ
เปีย
เหมือนปอเปี๊ยะแล้วก็มีเส้นมีผัก ไอตัวนี้เหมือนเป็นอะไรอ่ะ
เบื้องยวน
ขนมเบื้องยวน แล้วก็ไออ๋อไอนี้ไง
เดี๋ยวหลอด
เออ เหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดเวียดนามนะครับ มีผักอยู่ข้างใน นะ แล้วก็ตัวนี้ ไอ้แผ่นนี้อีกแล้วอ่ะ แต่ว่าร้านนี้เขาบอกว่าไอ้แผ่นเนี้ยให้กินแบบแข็งๆแบบนี้ไปเลย ไม่มีน้ำให้ ไม่มีน้ำให้เรากินนะ เขาบอกว่าให้กินแบบแข็งๆแบบนี้ไปเลย ไม่มีน้ำซุปนะจ๊ะ เหมือนกินกระดาษอ่ะ กินแบบแข็งๆแบบนี้ไปเลยนะ ดูเสียว นี่ ห่อไข่ นะ แล้วก็ น้ำจิ้ม เป็นน้ำอ่ะ จะกินได้เหรอ มันแข็งขนาดเนี้ย ไม่ได้ มันแข็งมาก มันเหมือนเรากินถุงพลาสติกอ่ะ แบบนี้ เวลาไอตัวแผ่นเนี้ย ไปโดนกับน้ำลายเราอ่ะ หรือน้ำในผักอ่ะ มันจะละลายไปเอง ก็แปลกดีนะครับ อาหารยอดนิยมมาแล้วนะครับ เฝอคือก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง แล้วก็มาคู่กับ ถั่วงอกแล้วก็ผัก ของพี่ออมตรงนั้นเป็น
ข้าวผัดใบตองข้าวผัดใบบัว
ข้าวอะไรนะ
ข้าวผัดห่อใบบัว
ข้าวผัดหอมใบบัวในชิมหน่อยครับ แกะ ชิมดูหน่อยแม่ขอชิมหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะชิมกัน รสชาติคล้ายๆบะจ่าง ชิมดูชอบไหม เวอร์ กินดูดีๆชอบหรือเปล่า อร่อยดีจืดๆชิมน้ำซุปมันก่อน อร่อย เป็นเฝอเนื้อ พี่ออมอร่อยมาก แต่พี่ออมไม่กินเส้นนะเสร็จเราแต่กินน้ำซุปได้ เส้นเขาเป็นเส้นกลาง ไม่ใช่กินเส้น คนอื่นจะกินได้ต่อ หมดแล้วอ่ะเส้นหมดแล้วเหลือแต่เนื้อแต่ให้พี่ออมชิมเนื้อด้วย ทานอาหารอิ่มแปร่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันต่อ นะแต่ยังไม่ชัวร์ว่าจะเดินไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีหนึ่ง แล้วตอนนี้นะครับเราก็หาที่แลกเงินเจอแล้วนะครับเป็นเรทที่ได้เยอะนะครับเพราะว่า1บาทเนี่ยได้100 1บาทไทยได้640ดองเลยนะครับ ก็ได้เยอะเหมือนกันเนาะ เป็นเวียดนาม Exim Bank 59 นะครับคือห้างหลุยส์วิตตองเลยนะครับ คือหลุยส์วิตตองอยู่ตรงโน้นเนาะแล้วเราก็เดินมาถึงตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในยูนิสแควร์นะครับ ในห้างเนี่ยจะมีซูเปอร์แบรนด์เยอะแยะเลยคล้ายๆกับ เกสร นะครับคล้ายๆกับเกสร ตอนนี้พี่ออมมาลองชุดแล้วนะครับ ตัวนี้ลด 70% นะของอะไรนะทอมมี่ เหลือตัวพันกว่าบาท ฮะต้องบอก จากตัว 5,000 กว่าบาทนะ แต่ของผมเนี่ยยังหาอะไรไม่ ยังไม่ได้อะไรที่ถูกใจตอนนี้เราเข้าห้องเสร็จแล้วอาบน้ำอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็กำลังจะออกไปหาอะไรทาน บรรยากาศในโรงแรมสวยดีอ่ะ แต่ว่าเราต้องออกข้างนอกอีกแล้ว เดี๋ยวอาจจะชวนพี่ออมมาไม่รู้จะมาหรือเปล่า ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดอะไรนะพี่ออม มินทันนะครับ ตลาดมินทันที่เรามาตอนเช้านะตอนกลางคืนจะมีถนนคนเดิน นี่ จะมีเป็นเหมือนแบบ night market นะครับ ซึ่งเมื่อวานที่เราทะเลาะกับแท็กซี่กันต่างๆที่จะมาให้มาหา ร้านซีฟู้ดแล้วพาเราไปที่อื่นเนี่ยจริงๆแล้วร้านซีฟู้ดเนี่ยมันอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินหากันนะครับมันใกล้มาก เรามาถึงแล้วร้านไหหลัว มาโดยการเดินมาเองนะครับถึงแต่มากับแท็กซี่ไม่ถึง เมื่อวานอารมณ์เสียมากจนพี่ออมอ่ะสั่งให้แท็กซี่บอกไม่ต้องไปแล้วให้อยู่ตรงนั้นแหละ stop อาหารน่าทานอ่ะดูแบบ ดูสดแล้วก็ดู local มากๆเลยอ่ะชอบอะไรอย่างเงี้ย ดูไม่สกปรกด้วยดูสะอาดสะอ้านโต๊ะเตอะอะไรก็ดูดี แค่เป็นร้านข้างทางหอยจุ๊บ นี่ไงหอยที่เราอยากกิน ไม่รู้ว่าคือหอยอะไร อันนี้กุ้ง หอย มีหอย ปู ไหนละภาพ สภาพน้ำอ่ะ ยังไม่ตายพี่ออมมันยังดิ้นอยู่เลย ดูนี้พวกกุ้งพวกอะไรไงขายยังไง หอยน้อยของเรามาแล้วนะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าหอยอะไรแต่เราอยากกินมากเลยเราเห็นคน เวียดนามกินกันแบบอย่างอร่อยอร่อยคนที่นี่ชอบกินหอยนะ
Excuse me.
มันต้องดู คือทำไมเขาทำอาหารหวานอ่ะ พี่ออม เหมือนหอยเชื่อม อาหารคาวเขาจะหวาน อร่อย หอยอร่อย
What is it? What is it? What is it? Yeah, what is it? Same เหรอ Sambal เนี่ย What is it?
เหมือนหอยจูบอะ
Vegetable.
อร่อย ไม่ขมนะหวาน
No, same. Same, same.
กุ้งมาแล้วนะครับเราสั่งครึ่งกิโล
นี่ไงคนแก่มา
เดี๋ยวมีคนมาแกะให้ด้วยนะ มีชายหนุ่มมาแกะให้เรากินด้วย สบายไม่ต้องแกะเอง แต่ว่าเดี๋ยวลองชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดดู เกือบจะคล้ายบ้านเราแล้วแต่ไม่แซ่บ เปรี้ยวๆคล้ายๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของฝรั่ง นี่เขาแกะกุ้งให้เรากินด้วย ไม่ต้องเสียแรงแกะเองพี่ออมน่าจะชอบ เพราะว่าปกติแล้วแบบ ชอบอะไรที่มันสะดวกสบายไม่ใช่เหรอ เขาแกะหัวกุ้งมาให้เราด้วยนะเพราะว่าหัวกุ้งมันติดมาตรงนี้เลยไม่หายไปนะครับ เออดีอ่ะ เดี๋ยวเราจะชิมกุ้ง กัน ชิมตัวนี้สักตัวหนึ่งแล้วกัน
มันก็จะกิน
กุ้งไม่ต้องแกะเองด้วยนะ ชิมนี่กุ้ง
ถามหา
ฮะ
วาซาบิ
เป็นน้ำจิ้มแบบสามรส เค็มๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆนิดหน่อย
นี่เราผสมกัน
กุ้งสดมาก เคี้ยวดังหนึบหนึบหนึบ กินในนี้ผัดผักผักอะไรอ่ะ ไม่ใช่ผักบุ้งแล้วน่ะ ที่ยอมสั่งผักบุ้งไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ก็ทำเหมือนกัน
ผักอันนี้ไงไซส์ของโปรดพี่ออมนะครับมีคนมาแกะปูให้กินด้วยนะ เห็นไหมชอบเลยใช่ไหมล่ะ เป็นไง สาวสวยด้วยนะ ประเด็นคือเขาแกะแล้วคือแบบเขาแกะถูกต้องไงมันก็จะได้เนื้อได้อะไรที่เรากินแบบว่าถูกต้องอะเนาะบางทีเราแกะเองมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะ
ปูกระเด็น
อ๋อเขาแกะทิ้งไว้แล้วก็ให้เรากิน มาให้กิน กินไข่แอบกินไข่คนเดียว ขอกิน คำเดียวนิดๆเอานิดเดียวพอ พี่ออมเขาเอาน้ำชามะนาวมาให้กินเนี่ย กินแล้ว น้ำชามะนาวเนี่ยไม่ใช่นะเขาไว้ล้างมือ และแล้วเราก็กินเรียบนะครับ ส่วนหอยเนี่ยเหลือนิดหน่อยนะครับทานไม่หมดเพราะว่า กินไปกินมาเริ่มรู้สึกมันแบบเหมือนเวลาเรากินหอยโขมเยอะๆอ่ะ เริ่มรู้สึกแบบว่า เลี่ยนนะครับ แล้วเขาแบบ ปรุงมาแบบว่าปรุงแบบหวานๆมา มันแบบยิ่งเลี่ยนเข้าไปใหญ่ มันไม่ใช่แบบแซ่บๆเผ็ด มื้อนี้เรากินไปประมาณ1,600,000ไม่ประมาณแหละ1,60,000ดองนะครับ ประมาณเท่าไหร่นะ1,60,000ดอง
1,700 บาท
1,700 บาท
เท่ากับโรงแรม5 ดาว
เมื่อวานเราขึ้นไปกินบนชั้นนั้นเรากินแต่แชมกินแต่ sparkling อย่างเดียว ไม่ได้สั่งอาหาร อันนี้มีอาหารด้วย
ถ้าอีกที่หนึ่งที่เรากินข้าวกันอะ
อีกที่หนึ่งเมื่อตอนเที่ยงเหรอ
เย็น เมื่อวานตอนเย็น
อ๋อ ที่ภัตตาคาร เท่ากันแหละ ไม่แต่ภัตตาคารนั้นเราสั่งไม่ได้สั่งปูไม่ได้สั่งกุ้งนะอย่าลืม กุ้งครึ่งกิโลปูอีก70อะไรนะปูอีก700 กรัม700 กรัม เกือบกิโลอ่ะปูหนึ่ง ถือว่าโอเค มีคนแกะให้ด้วยอร่อย แนะนำนะครับ ชื่อร้านอะไรนะ
ไม่รู้อะ
ไฮหลัว แต่ต้องเดินมาเองนะ ห้ามขึ้นแท็กซี่นะ
ไม่ต้อง
ไฮ
ขึ้น1,700เนี่ยบวกค่าแท็กซี่ไปเลย400
หลัว ไฮหลัว ไฮหลัวตลาดอะไรนะ
บันทันบันทาน
บันมินทันอะไรสักอย่าง
บันทัน
บันทัน บันมินทันอะไรสักตลาดกลางเมืองอะนะครับ
ในบาซ่า
ในบาซ่าให้มากินนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่บาวดี้ นะครับ รอพี่ออม ลองกระเป๋าอยู่ tax refund ได้ด้วยนะ ตัวนี้ พี่ออม เป่าถือไม่โอเคอ่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
สีแดงนี่ลด กี่เปอร์เซ็นต์นะ60%แต่มันน่าจะประมาณ20 กว่าดองหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย20 ล้านดองหรือเปล่านะ น่าจะแพงอยู่นะ เซลล์ก็น่าจะเหลือสักใบ30,000อยู่นะ ล้านสี่ก็ไม่แพง
ก็14 ล้านไม่ใช่ล้านสี่
อ๋อ14 ล้าน
Do you want to get this one?
No I want to small one
สรุปพี่ออมเอาใบ นี้นะครับ เซลล์
Do you want to get anything more?
No, thank you.
จริงๆจะมีพวกรองเท้านะครับที่เซลล์เยอะมาก60%คู่นี้ แต่มันดูแบบหนึ่งอะเราไม่ได้เป็นคนแบบว่า ของผมไม่ได้เป็นสไตล์บาวดี้นะ เป็นแบบว่าต้องฉูดฉาดกว่านี้นิดนึง แต่พี่ออมมาโอเคอยู่ นะ เพราะว่าแกไม่ได้เปลี่ยนกระเป๋าสะพายข้างมาหลายปีแล้วนะครับ ก็ ซื้อให้แกสักหน่อย แต่ใบนี้ก็สวยนะ แต่ว่า ยังไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ายังไม่ใช่ ยังไม่พร้อมที่จะซื้อ <laughs> พี่ออมซื้อใบนี้นะ นะ เป็นกระเป๋าสะพายข้างนะครับ สไตล์ผู้ชายผู้ชายหน่อย ตอนนี้คนมายืนดูน้ำพุกันเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า สวยนะ นี่เราเดินมาจะกลับโรงแรมนะครับ เราเจอร้านไอติมร้านนี้ ที่เราเห็นคนซื้อเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะต้องซื้อ โอเค พี่ออมดีใจใหญ่เลยนะ ได้กระเป๋า เราไม่แคร์เราจะกินกันอย่างเดียว
ดูดิ
แล้วมาดูไอติมกันว่ามีอะไรบ้าง ชอบกินอะไร
กินด้วยกันเหรอ
เอาอะไรดี
หัวใจสิ
ฮะ
หัวใจเอาหัวใจ
เอาหัวใจ
อันเดียวพอ
You come from Thailand?
เท่านั้น
Where you live?
ฮะ
Where you live?
Chiangmai
Chiangmai.
มาถือ how much
น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นแบบว่า หัวใจน่ารัก ถ่ายรูป เราจะชิมให้ดูนะว่ามันอร่อยไหม เหมือนไอติมวอลอะ อร่อย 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 ข้างนอกตรงช็อกโกแลตอร่อยมาก เท่าไหร่นะ
300,000 30,000 30,000
300,000 30,000 30 บาท
50 บาท 50 บาท ชานม
ประมาณ40-50 บาท